สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำดินปลูกครับ เพาะกล้าไม้นะครับ ซึ่งวิธีการของผมนะครับ ก็เป็นวิธีการนำเอาเครื่องมือเครื่องใช้ครับที่อยู่ในบ้านนะครับ ที่พ่อแม่เก็บไว้ให้เอามาใช้ประโยชน์นะครับ
ขอให้หน่อยแล้วหนูจะต่อตรงเนี้ย
เพื่อตอบสนองการทำงานของเราครับ ซึ่งใช้แรงงานน้อยครับทำอยู่คนเดียวนะครับ แต่ก็มีลูกๆนะครับมาช่วยนะครับ เราก็ถือว่าการเล่นกับการทำงานของเราก็ควบคู่กันไปนะครับ
พี่วอ
เนี่ยนะครับ ดินนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าคุณเพื่อนคนไหนมีรถไถหรือมีอะไรเหมือนผมนะครับ
พี่วอทำเสร็จแล้ว
ก็สามารถนำมาทำได้ หรือว่าเราจะจะผสมดินแบบเล็กๆก็ได้นะครับ โดยใช้จอบก็ได้นะครับ แต่ผมอาศัยว่ามีเครื่องจักรครับ ก็เลยทดเลือกวิธีแบบนี้นะครับ ดินที่เรานำมาทำในการเพาะกล้านะครับ ซึ่งผมใช้ส่วนผสมอยู่สามส่วนนะครับ ด้วยกันนะครับ
รับเดียวหน้า
มีแกลบดำนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ แกลบดำที่ได้มาจากโรงสีนะครับ แล้วก็แกลบดิบนะครับ อ่า เดี๋ยวพอพูดก่อนลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แล้วก็แกลบดิบนะครับ แล้วก็ขี้หมูจากโรงเรือนที่เราเลี้ยงนะครับ วิธีการของผมก็คือใช้วิธีง่ายๆนะครับ เพราะว่าส่วนผสมหลักของผมคือดินนานะครับ ดินนาบ้านเราเป็นแบบนี้นะครับ เอาปุ๋ยหมักนะครับ ที่เรากะไว้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่รถไถครับ รถไถเดินตามมาครับ แล้วมาเทลงนาเลยนะครับ เทลงนา โดยเลือกบริเวณรอบๆนะครับ แล้วก็เอาแกลบ แกลบดิบกับแกลบดำนะครับ มาใส่มาคลุกด้วยกันนะครับ แล้วก็ใช้รถไถใส่ใบโรตารี่นะครับ ปั่น ปั่นให้คลุกเคล้าเข้ากันกับดินนานะครับ แล้วก็ใช้รถไถโกยมาอีกทีนะครับ โกยให้เป็นกองแบบนี้ เราก็สามารถได้ดินไปเพาะปลูกได้นะครับ นี่นะครับ ดินเราที่เราใช้มาเพาะปลูกก็จะคลุกเคล้ากันแบบนี้นะครับ สามส่วนนะครับ ส่วนมากดินดินนาจะเยอะกว่านะครับ ดินนาผมจะได้ประมาณสักเจ็ดสิบ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้นะครับ เพื่อนๆ ซึ่งเราสามารถเอาดินนี้ครับไปใช้ในการปลูกผักปลูกอะไรได้หมดเลยนะครับ ปลูกผักนะครับ ในสวนหรือว่าใส่ต้นต้นไม้ก็ได้นะครับ ที่เราต้องการจะเพาะ หรือเอาไปปลูกเลยก็ได้ครับ ได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ผมก็จะเพาะยางนานะครับ กันตรึมกันตรึมมองมาหน่อยแล้ว เนี่ยครับ ผู้ช่วยกำลังตักดินใหญ่เลยครับตอนนี้ แล้วก็มีสาวน้อยครับ ขี่รถวิบาก ขึ้นภูเขา นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถทำได้นะครับ เราสามารถเลือกหาวัสดุ ที่อยู่ในบ้านครับเอามาทำอย่างนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นช่วยให้เรา เอาสิ่งที่อยู่ในบ้านครับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็จะไปพาเพื่อนๆไปดู อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมเลือกใช้อยู่แล้วก็ ยางนานะครับยางนาที่เราเก็บมาเมื่อวานนะครับ เราก็มาบ่มใส่กระสอบปุ๋ยแบบนี้นะครับโยนใส่น้ำเลยนะครับ ผมจะแช่ไว้ประมาณ หนึ่งวันนะครับหนึ่งวัน นี่ครับเราก็มากลับอีกข้างหนึ่ง นะครับ เพื่อให้ เม็ดไม้มันได้ เรียกว่าอะไรนะได้รับความชุ่มชื้นอย่างเต็มที่นะครับ เพราะผมสังเกตว่าเม็ดไม้ไหนที่สมบูรณ์ครับมันงอกอยู่แล้วนะครับถึงเราจะทำวิธีไหนก็ตาม จะเอาไปในโอ่งแล้วก็แช่ใส่ก็ได้ครับแช่ในโอ่งก็ได้นะครับหรือในถังก็ได้ ผลออกมาก็คืองอกเหมือนกันนะครับ พอแช่ได้ประมาณสักหนึ่งวันนะครับเพื่อนๆหรือหนึ่งคืนก็ได้นะครับถ้ามันชุ่มมากก็เอาไป สุ่มไว้ใต้ต้นไม้ก็ได้ครับหรือไว้ในถุงปุ๋ยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าจำนวนเยอะๆอย่างนี้ก็น่าจะสุ่มไว้ใต้ต้นไม้นะครับกองกองรวมกันแล้วก็เอาผ้าห่มอีกทีหนึ่งครับแล้วก็รดน้ำเช้าเย็น ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับมันก็เริ่มงอกแล้วครับ บางทีไม่ถึงอาทิตย์นะครับแล้วแต่ความสมบูรณ์ของเม็ดไม้ นี่นะครับ วิธี ที่เรียบง่ายที่เพื่อนๆสามารถเอาไปเลือกใช้ได้นะครับ ยังไงก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ป่าไม้มีความสำคัญต่อ ต่อโลกต่อประเทศเรามากนะครับถ้าเราปลูกวันละ สองสาม ต้นก็ ถือว่าช่วยเหลือกันนะครับ ก็จะได้อากาศที่สดชื่นและร่มรื่น นะครับบรรยากาศบ้านผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสวัสดีครับ